ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาย Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการ spoil นิยายเรื่อง Solo Leveling เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ เอฟเฟกต์อัมพาตเริ่มทำงาน เป้าหมายมีกำลังต้านทานสูง เอฟเฟกต์ถูกยกเลิก เอฟเฟกต์เลือดไหลเริ่มทำงานทำให้เป้าหมายเสียค่าความแข็งแกร่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกหนึ่งวินาที เยี่ยม เอฟเฟกต์โจมตีเพิ่มเติมของเขี้ยวพิษคาซังก้าเข้าไปในตัวคังเทซิแล้ว น่าเสียดายที่ไม่ใช่เอฟเฟกต์อัมพาต แต่เท่านี้ก็ทำให้การ roam run ง่ายขึ้นอีกโข แต่คังเทซิกเป็น hunter high rank การต้านทานย่อมมีไม่น้อย กิจในมือของเขาโฉบเข้าใส่จินอู วิดวิดจินอูหลบกิจได้อย่างหวุดหวิดก่อนจู่โจมอวัยวะสำคัญหลายจุดของคังเทซิก แม้ขาของคังเทซิกอยู่ในสภาพเคลื่อนไหวไม่สะดวก เพราะบาดแผลที่ได้รับตรงต้นขา แต่เขาก็สกัดกั้นการจู่โจมของจินอูอย่างสุขุม สมกับเป็น hunter ผู้ช่ำชอง เข่งเข่ง เหงื่อกายผุดพายบนหน้าผากของจินอูกับคังเทซิก ระดับความเร็วเสมอกัน ระดับความเร็วเท่ากันทั้งสองต่างรู้สึกทึ่งกับความเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายที่ตนสัมผัสได้ พลางเร่งความเร็วจนอยู่ในระดับประชิดสูงสุด บรรดาการโจมตีอันมีพลังพอที่จะฆ่าฟัน ซึ่งเป็นตัวกำหนดทิศทางของผู้แพ้ชนะได้ในครั้งเดียวนั้นเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาและนับครั้งไม่ถ้วน ผึบผึบฟิวฟิวผึบผึบ ช่างเป็นสงครามอันรุนแรง ชวนให้เลือดของผู้ชมแห้งเหือดต้องทำลายสมดุล จินอูเพ่งสายตา คุณใช้ skill กระหายเลือด คังเทซิกถึงกับสะดุ้งโหยง เมื่อได้สบตากับจินอู อะไรเนี่ย เอฟเฟกต์ความกลัวเริ่มทำงาน ทำให้เป้าหมายเสียค่า status ทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งนาที เรียบร้อย จินอูมั่นใจในชัยชนะ อีกฝ่ายหนึ่ง คังเทซิกกระพริบตาถี่รัว ทำไมตัวฉันหลังจากสบตากับจินอูแล้ว เขาก็รู้สึกว่าร่างกายหนักอึ้ง เหมือนตะเกียกตะกายอยู่ในน้ำ ความเร็วที่เขาเคยภาคภูมิใจ เริ่มชะลอลง สวบสวบ บาดแผลเพิ่มขึ้นทีละจุดตามตัวของคังเทซิก เป็นไปได้ยังไง ในหัวเขาสับสนอลหม่าน มันคือเอฟเฟกต์ debuff แน่นอน เขาไม่เคยได้ยินเลยว่าคลาสนักลอบสังหารจะสามารถใช้เวท debuff ได้ หมอนั่นไม่ใช่นักลอบสังหารหรอกหรือ เดี๋ยวสิ ถ้าอย่างนั้นแล้วความไวระดับนี้มันคืออะไรกันแน่ แต่คังเทซิกต้องหยุดคิดทันที ความสับสนอลหม่านแปรเปลี่ยนเป็นความตกใจกลัว เนื่องจากจินอูถาเข้ามาประชิดเบื้องหน้า คังเทซิกแกว่งมีดไปที่ดวงตาของจินอูอย่างลนลาน ผึบ จินอูรีบเบี่ยงหลบ แต่แก้มก็ถูกมีดถากเข้าให้แล้ว ทว่าจินอูเตรียมตัวมาก่อนแล้วว่าจะต้องเจ็บตัว ประมาณนี้เขาต้องยอมเสี่ยงเล็กน้อยเพื่อไม้ตายหนึ่งท่า ใบหน้าของคังเทซิกบูดเบี้ยว บัดซบ จินอูเข้าคุกวงในแล้วแทง เขี้ยวพิษของคาซังก้าเข้าใส่หน้าอกของคังเทซิก ปักปักปัก คังเทซิกตาเหลือก ห้วงเวลานั้น คนทั้งคู่รับรู้ได้พร้อมกัน ว่าตัดสินผลแพ้ชนะเรียบร้อยแล้ว เลือดสีแดงฉาดเอ่อล้นอยู่ในปากของคังเทซิก มันคือเลือดที่พุ่งทะลักขึ้นมาจากในอก คังเทซิกยิ้มทั้งอมเลือดไว้ เหตุใดวันนี้เขาจึงต้องมาเจอฮันเตอร์ผู้เบิกยานซ้ำในดันเจียนแรงดีด้วยเล่า เพราะฉันมันโชคร้ายที่สุดไง งงจริงๆเลย กิจในมือล่วงหล่น คังเทซิกหอบหายใจ เขาเอียงคอกระซิบกระซากอะไรบางอย่างข้างหูของจินอู จินอูนิ่งฟังก่อนชักกิจออกจากหน้าอกของคังเทซิก คังเทซิกทรุดฮวบลงกับพื้น อย่างไร้เรี่ยวแรง คล้ายเสื้อที่หลุดร่วงจากไม้แขวน ตึง กิ้ง คุณทำ quest ฉุกเฉิน จงกำจัดพวกศัตรูซะ สำเร็จแล้ว เมื่อข้อความเลื่อนขึ้นแล้ว แต่สีหน้าจินอูไม่สู้ดีนัก ความรู้สึกที่ว่าเขาได้ปลิดชีพคน ไม่ใช่มอนสเตอร์ยังคงค้างคาในใจ แม้ว่าเป็นการต่อสู้ที่อีกฝ่าย เป็นคนหาเรื่องก่อนก็ตาม คุณได้รับรางวัลที่ทำ quest สำเร็จ คุณจะรับรางวัลหรือไม่ ตกลง ปฏิเสธ สมมุติว่าถ้าไม่มีรางวัลก็คงเป็นธุรกิจที่ขาดทุนย่อยยับ จินอูปลอบใจตัวเองเช่นนั้น พลางดูของรางวัล กิ้ง คุณได้รับรางวัลต่อไปนี้ รางวัลที่หนึ่ง status บวกห้า เฮ้ย จินอูทำหน้าฉงน รางวัลลดน้อยลงกว่าตอนที่เก็บกวาดกลุ่มฮวังดงซอกอย่างเห็นได้ชัด ระดับความยากรอบนี้สูงมากด้วย หรือว่ามันไม่เกี่ยวกับความสามารถของคู่ต่อสู้ แต่สำคัญตรงที่จำนวนคน หรือต้องใช้เงื่อนไขอื่นอีกนะ จินอูเอียงคอด้วยความสงสัย ทว่าทันใดนั้น สายตาของจินอูก็เหลือบมองด้านล่าง ได้เห็นอะไรบางอย่าง ภายในร่างกายของคังเทซิก ผู้สิ้นชีพ มีแสงขนาดเท่าเหรียญกำลังส่องแสงประหลาดแวววับ จินอูตาลุกวาว อย่าบอกนะว่า เขาไม่อยากเชื่อเลยว่าแสงแวววับนั้นคล้ายแสงที่ส่องประกายจากไอเทมของมอนสเตอร์ ถ้าพบแสงแบบนี้ส่องออกมาจากสัตว์มอนสเตอร์ก็จะเจอศิลาเวท แต่เวลานี้แสงกำลังส่องออกมาจากร่างคังเทชิกที่ตายไปแล้ว อะไรกัน จินอูพยายามสงบจิตใจที่เต้นระส่ำระสาย ยื่นมือออกไป กวาดหัวใจของคังเทซิกที่มีแสงสาดส่องออกมา เขาไม่ได้ตาฝาดจริงด้วย คุณพบ รูนสโตน ซ่อนร่าง จะรับไว้หรือไม่ รูนสโตน ถ้าเป็นรูนสโตนแล้วก็ หัวใจเขาเริ่มเต้นระรัว skill ที่คังเทซิกเคยใช้ กลายเป็นรูนสโตน แล้วหลงเหลืออยู่ในร่างของเจ้าตัว การซ่อนร่างเป็น skill ล้ำค่า ซึ่งมีเพียง hunter กลุ่มเล็กๆเท่านั้นที่สามารถใช้ได้ หากว่ามันคือรูนสโตน ตามความหมายที่เขาเข้าใจแล้วล่ะก็ รับ หินเล็กๆก้อนหนึ่งที่สลักตัวอักษรรูนปรากฏบนฝ่ามือเขา รูนสโตน ซ่อนร่าง ทำลายรูนสโตนเพื่อดูดกลืน skill จินอูต้องทำลายหินก่อนแล้วค่อยดูดกลืน skill เขามั่นใจแล้วว่ามันคือรูนสโตนอย่างแท้จริง หากทุบทำลายมัน เขาก็สามารถซ่อนร่างได้ เขายังไม่เคยได้ยินว่ารูนสโตนที่ไหนสามารถเรียน skill ซ่อนร่างได้ ดังนั้นมูลค่าของรูนสโตนก้อนนี้จึงไม่อาจตีค่าเป็นเงินได้เลย ตอนนั้นเองที่เขาได้รับเสียงจากคนสองคนทางด้านหลัง คุณซอง โอเคไหม คุณจินอู จินอูซ่อนรูนสโตนไว้ในกระเป๋าเสื้อก่อนหันกลับไป ซงซียอนกับอีจูฮีกำลังเฝ้ามองจินอูอย่างไม่เชื่อสายตา เพราะเมื่อคู่จินอู hunter rank E ที่เคยอ่อนเปียกใน dungeon rank D พิชิตคังเทซิกผู้เป็น hunter rank B เมื่ออีจูฮีผู้ไม่ได้อยู่ในคลาสต่อสู้อาจไม่ค่อยรู้อะไรนัก แต่ซงซียอนผู้อยู่ใน rank C รู้ดีว่ามันเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากเพียงใด จินอูกวาดตามองทั่วร่างของตน ครับ โอเคดีครับ เมื่อมองดูก็เรียบร้อยดี เขาไม่ได้เจ็บป่วยตรงไหนเลย ทว่าขนาดหันกลับไป เลือดที่เคยคั่งตรงคางก็หยุดติ๋ง พอเขาเผลอลูบแก้ม เลือดจากแผลที่เคยโดนเมื่อครู่จึงซึมออกมา เออ ฉันจะรักษาให้ค่ะ แสงสีฟ้าหมุนติ้วตรงปลายนิ้วของจูฮีได้ชั่วครู่ บาดแผลเล็กๆก็หายจางไปหมดสิ้น hunter rank E เอาชนะ rank B ได้ลำพังโดยไม่บาดเจ็บสาหัส เมื่อครู่คนทั้งสองที่รู้จักจินอูนั้น รู้สึกประหลาดใจที่จินอูเอาชนะ hunter rank B ได้มากกว่าการที่เขาผู้นั้นเจตนาจะเข้ามาฆ่าพวกตนเสียอีก นายทำได้ยังไง ซงชียอนถึงกับพูดไม่ออก จินอูเองก็รู้สึกว่าซงชียอนหรือจูฮีอยากพูดอะไร ดังนั้นเขาจึงเอ่ยขึ้น ขอโทษนะครับ ไว้เมื่อถึงเวลาผมจะเล่าให้ฟังทุกอย่างเลย ตอนนี้ผมยังไม่อยากให้พวกคุณถามอะไร ทันทีที่จินอูขอร้องด้วยน้ำเสียงจริงจัง จูฮีก็พยักหน้างึกงัก ซงชียอนก็พยักหน้าด้วยเช่นกัน ถ้านายพูดแบบนั้นก็แสดงว่านายต้องมีเหตุผลสินะ ฉันเข้าใจ จู่ๆจินอูก็หันไปยังทิศที่มีบอสอยู่ แม้เกิดเหตุการณ์ยุ่งเหยิง แต่เขายังไม่เปลี่ยนแผนที่จะตั้งใจล้มบอส หากเป็นไปได้ เขาอยากฆ่าบอสคนเดียว อีกทั้งเขายังมีอีกเรื่องหนึ่งให้จัดการ โดยต้องไม่มีสองคนนี้ จินอูหันมาหาซงชียอน ถ้าลงเลสต่อทั้งที่เกิดเรื่องแบบนี้ มันคงจะเกินไปหน่อยใช่ไหมละฮะ เดี๋ยวทั้งสองคนช่วยออกไปก่อนแล้วติดต่อสมาคมให้หน่อยนะครับ ส่วนผมจะอยู่ที่นี่ ลองหาดูอีกสักทีว่ามีใครรอดชีวิตหรือเปล่า ซงชียอนเข้าใจได้ด้วยสัญชาตญาณว่าจินอูมีเจตนาอะไร ตั้งใจจะปิดเกตละสิ ซงชียอนเองก็คิดว่าจินอูคงไม่ทรยศหักหลังกัน ดีเลย หนูจูฮี งั้นเราออกไปกันเถอะ จูฮีละลาละลังกับคำชวนของชงชียอน เธอวิ่งมาหาจินอู คุณยังไม่ลืมที่เราสัญญากันว่าจะไปกินมื้อเย็นด้วยกันใช่ไหม จินอูฉีกยิ้ม จะลืมได้ยังไงล่ะครับ ผมยังไม่ได้เงินทอนเลย ถ้างั้นคุณต้องรักษาสัญญานะคะ เดี๋ยวฉันจะรออยู่ข้างนอกนะ พอจินอูพยักหน้า จูฮีจึงถอยออกมาด้วยความวางใจ ขณะออกจากดันเจี้ยน จูฮีก็ยังเหลียวหลังมามองอยู่หลายหน ส่วนจินอูนั้น เมื่อเงาของทั้งคู่หายไป เขาก็ถอนหายใจทันที เฮ้อ เขาอยากเก็บซ่อนความสามารถไว้ให้นานที่สุด แต่สุดท้ายก็เผยออกมาจนได้ มีพยานผู้อยู่ในเหตุการณ์ถึงสองคน ฉะนั้นตอนนี้เราไม่อาจแก้ตัวได้ แถมฉันไม่อยากข่มขู่จูฮี หรือลุงทรงด้วย การกำจัดฮันเตอร์แรงค์บีอาจเป็นการป้องกันตัว เรื่องนั้นไม่มีปัญหา เพราะเขามีพยานบุคคลถึงสองคน ประเด็นสำคัญคือฮันเตอร์แรงค์ E เอาชนะฮันเตอร์แรงค์ B ได้อย่างไรต่างหาก ถ้าเป็นฮันเตอร์ที่เบิกยานซ้ำ คงพอจะมีน้ำหนักให้โน้มน้าวใจได้มากที่สุดสินะ เขาตัดสินใจเลือกทางนั้น เดี๋ยวค่อยประกาศว่าเป็นฮันเตอร์ที่เบิกยานซ้ำแล้วรับการตรวจแรงค์ใหม่ก็แล้วกัน เขาไม่คิดว่าจะมีใครเชื่อหรอกว่าเป็นเพราะระบบหรือเป็นเพราะอาการอัพเลเวล แถมไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องเป็นฝ่ายเปิดเผยเรื่องทำนองนี้ก่อนด้วย พอตัดสินใจแล้วว่าจะรับการตรวจสอบแรงค์ใหม่ เขาก็รู้สึกดีใจปนใจหาย ถึงแม้ว่าฉันจะแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้อีกสักหน่อยแล้วค่อยไปวัดแรงก็เหอะ เรื่องที่เกิดขึ้นบนโลกเป็นไปตามแผนทุกอย่างเสียที่ไหนกัน มันเป็นเรื่องที่เขาหลีกเลี่ยงไม่ได้ แรงเราจะสูงขึ้นมากขนาดไหนกันนะ เขาต่อสู้เอาชนะคังเทซิกได้อย่างสูสี ดังนั้น rank ก็น่าจะสูงกว่า B เล็กน้อยหรือเปล่า เขามั่นใจว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้นมาก แต่เหล่า hunter rank สูงตั้งแต่ B เรื่อยไปจนถึง S ก็แข็งแกร่งเอาการ อืม ไว้เดี๋ยวออกไปแล้วค่อยคิดอีกทีแล้วกัน ตอนนี้ได้เวลากำจัดบอสแล้ว มีเพียงพวกกอบบินสัตว์ประหลาด rank E เท่านั้นที่ออกมาตรง dungeon ที่เขาเห็นคลื่นพลังเวทตามมาตรฐาน rank D ฉะนั้นมีโอกาสสูงมากที่คลื่นพลังทั้งหมดที่เหลือนั้นกำลังแผ่ออกมาจากบอส ถ้าบอสอยู่ระดับนั้น การ up level ก็จะทำให้เขาได้รับค่าประสบการณ์ตามที่เขาต้องการได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ก่อนอื่นเขามีเรื่องที่จะลองตรวจสอบ จินอูขยายประสาทสัมผัสแล้วพิจารณาบรรยากาศภายใน dungeon ทุกจุด เจอแล้ว จินอูออกเดิน ระหว่างที่เดินไป เขาพบศพของคิมซังซิกกับ hunter อีกคน นี่แหละพลังของ hunter high rank ขอเพียง hunter high rank ตั้งใจ ก็สามารถปลิดชีพ hunter low rank สองสามคนได้ในชั่วพริบตา จินอูเดินผ่านพวกเขาไปด้วยสีหน้าเคร่งขรึม และหลังจากนั้นครู่เดียว อุบอุบอุบ ไม่ไกลนั้นเขาก็ได้เห็นนักโทษคนหนึ่งกำลังดิ้นรนมา มือและเท้าถูกมัดด้วยเชือกเกี่ยว และคาบที่เป็นอุดปากไว้ เป็นไปตามที่คังเทซิกบอกเอาไว้ก่อนสิ้นใจ ฉันมัดคนที่ข่มขืนไว้แถวๆนี้ พ่อของเธอขอให้มันตายอย่างทุกข์ทรมานที่สุด ฉันเลยว่าจะจัดการมันเป็นคนสุดท้าย คังเทซิกกั้นใจพูดเช่นนั้นเป็นประโยคสุดท้าย นักโทษเห็นจินอูแล้วออกแรงดิ้นมากกว่าเดิม คล้ายกับท่าทางที่ร้องขอให้จินอูรีบแก้มัดให้ อุบอุบอุบ พอได้มองใกล้ๆ จึงรู้ว่าเขาคือชายคนนั้นที่เคยเล่นหูเล่นตากับจูฮีเมื่อสักครู่ ทันทีที่จินอูดึงที่อุดปาก ซึ่งปิดปากนักโทษออก นักโทษก็เบิกตาโพงแล้วหอบหายใจ แหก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  คังเทชิก ไอ้เวรนั่น ฆ่าพวกนั้นตายหมด ทุกคนตายหมดแล้ว อะไรวะ มันไปแล้วหรือ แล้วเลือดที่เสื้อแก แกก็โดนมันเล่นงานด้วยเหรอ จินอูไม่ตอบ เขาเงยหน้ามองไปยังเบื้องหน้า นี่คือทางไปห้องบอส เสียงของนักโทษรัวเร็วขึ้น แกช่วยแก้มัดไอ้นี่ให้ฉันก่อนสิ ต้องวิ่งหนีไปก่อนที่คังเทซิกจะมา ไอ้ระยำเอ๋ย มันไล่มนใส่เชือกฉันเลยออกแรงตัดไม่ได้ ได้เอาเครื่องมือมาไหม ทำไมแกเงียบจังวะ เข้าใจที่ฉันพูดหรือเปล่าเนี่ย เมื่อคนอย่างฮันเตอร์ท้ายแถวของสมาคม เพิกเฉยคำพูดตนตลอดเวลา นักโทษจึงหลงลืมสภาพของตน และเริ่มชักสีหน้า จินอูผู้มีสีหน้าเฉยเมยอยู่ตลอด ได้เอ่ยปากพูดในตอนนั้นเอง บอสอยู่ข้างหน้านี้แหละ อะไรนะ เครื่องหมายคำถามลอยอยู่บนใบหน้าของนักโทษ มันน่าจะแข็งแกร่งกว่าบอสใน dungeon rank D ทั่วไป ฉันอยากรู้จังว่าจะจู่โจมแบบไหน นักโทษได้ฟังก็อดรนทนไม่ไหว เขาชักหงุดหงิด พูดเรื่องอะไรของแกวะ ไอ้ห่า จินอูพูดในสิ่งที่อยากพูดต่อไปโดยไม่สะทกสะท้าน ขอถามอะไรก่อนอย่างหนึ่ง จำเด็กผู้หญิงที่แกเคยข่มขืนได้ไหม อะไร แกหมายถึงคนไหน แกเป็นญาติกับเหยื่อหรือไง จินอูขมวดคิ้ว เมื่อกี้นั้นถูกต้องเลย นักโทษเริ่มถามว่าคนไหน โดยไม่ได้ปฏิเสธว่าตนไม่ได้ทำ ดูท่าว่าเขาไม่ได้ก่อเรื่องกับเพียงแค่คนเดียวหรือสองคนเสียด้วย ด้วยความที่ฮันเตอร์เป็นผู้ทรงพลัง หากคิดจะลงมือก็กลายเป็นสัตว์ร้ายในทุกเวลา ไอ้หมอนี่เคยใช้พลังนั้นเล่นสนุกกับพวกผู้หญิงมาแล้ว นั่นยิ่งทำให้จินอูตัดสินใจได้อย่างแน่วแน่ จินอูก้มมองนักโทษ พลางพูดอย่างเย็นชา โอเค ฉันมั่นใจแล้วแหละ หา อุบอุบ จินอูปิดปากนักโทษทันที ก่อนที่อีกฝ่ายจะพูดพร่ำอะไร เขาคว้าข้อเท้านักโทษ แล้วเดินไปห้องที่บอสอยู่อย่างเนิบช้า หุบหุบหุบ นักโทษส่งเสียงร้องเมื่อถูกลากไป ตาสองข้างที่เหลือกขึ้น เริ่มมีเส้นเลือดฝอยปูดโปน จินอูไม่ได้สนใจร่างที่ดิ้นกระตะเกียกตะกายสุดชีวิต เขาลากนักโทษถูไถกลางไปถึงห้องบอสในที่สุด อูอูในห้องบอสมีพวกกอบบินอยู่ฝูงหนึ่งที่ว่ากันว่าพวกมันโปรดปรานเครื่องในมนุษย์ที่ยังมีชีวิต อูอูอูนักโทษรู้ดีว่าจินอูตั้งใจจะทำอะไร เมื่อเขาเห็นฝูงกอบบินแล้วจึงร้องคำรามพลางส่ายหน้ากางเกงที่สวมอยู่เปียกชุ่มด้วยน้ำสีเหลือง ฟึด จินอูผู้สูดลมหายใจเข้าลึกๆหนึ่งครั้งก่อนเหวี่ยงนักโทษใส่ฝูงกอบบิน เอื้อเอื้อแคกแคกเหล่าฝูงกอบบินที่ได้กินเนื้อสดกระโจนเข้าหานักโทษแล้วเริ่มกัดท้องของเขาโดยพร้อมเพรียง เอื้อเอื้อเอื้อนักโทษกระเสือกกระสนอย่างเอาเป็นเอาตาย เส้นเลือดฝอยในดวงตาแตก อาบย้อมในลูกตาเป็นสีแดงก่ำ เอื้อเอื้อเมื่อได้จังหวะที่นักโทษสิ้นสติ เหล่ากอบบินก็ยังลุมทึงร่างไม่หยุด ความรู้สึกเมื่อโดนเหล่าสัตว์ประหลาดที่น่าขยะแขยงแทะกินนั้นเป็นอย่างไรกัน จินอูย่นหัวคิ้วพลางหันไปมองหาบอสด้านในโดยรอบ อยู่ตรงนู้นสินะ กอบบินร่างยักษ์ที่จินอูมองว่าเป็นบอสนั่งอย่างจองหองอยู่ตรงมุมด้านใน เหยื่อล่อทำให้พวกบริวารขาดสติ ตอนนี้จึงเป็นโอกาสทองที่พวกมันไม่อยู่ข้างกายบอส เร่งความเร็ว จินอูผู้ทะลุผ่านฝูงกอบบินมาปรากฏตัวตรงหน้าบอส กอบบินพลิกสายตา ฉึกบอสกอบบินลุกพรวดด้วยแววตาตกตะลึง แต่ยังไม่ทันได้ยืนตัวจากเก้าอี้ดี หัวของมันก็ร่วงลงพื้นเสียก่อน ตุบกรุบ กิ้ง คุณกำจัดเจ้าของดันเจี้ยนแล้ว เลเวลของคุณเพิ่มขึ้นแล้ว อ่ะ จะว่าไป หลังจากกุดหัวของก๊อบบิน จินอูก็เพิ่งนึกถึง rune stone ที่เขาลืมไปเสียสนิทขึ้นมา เรียน skill ซ่อนร่างแล้วค่อยเข้าถึงตัวบอส โดยไม่ต้องใช้เหยื่อล่อก็ได้นี่ จินอูเหลียวมองซากของนักโทษที่ตอนนี้เรียกไม่ได้เต็มปากว่าเป็นรูปร่างของคน พลางเดาะลิ้น ถึงอย่างไรเขาแทบไม่รู้สึกสงสารเลย ก็นะ จะยังไงก็ช่าง แผนการของเขาสำเร็จแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ เพิ่มเติม ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้ว ทุกคนสามารถเข้าไปสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนช่องได้นะครับ ขอบคุณมากครับ